สวัสดีค่ะ Hobbyland Naradacrafts นะคะ วันนี้พี่วันจะมาสอนการทำสายคล้องแมสรุ่นนี้นะคะ เรามีคอหมาที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วเราก็มียางยืดนะคะ ยางยืดหรือว่าเป็นเชือกก็ได้นะคะ วิธีทำการสายคล้องแมสนะคะ ก็เอายางยืดนะคะ สอดเข้าในรูเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เราก็มีตัวเรือใบนะคะ เราก็ครอบ แล้วก็รัดเลยนะคะ ใช้ครีมแบบนี้ หนีบเลยนะคะ รัดให้มันแน่นนะคะ บีบให้มันลงไปนะคะ นะคะ บีบนี้นะคะ บีบให้ลงไปนะคะ สองข้างนะคะ บีบให้ลงไป ถ้าอุปกรณ์อย่างอื่นเราหายากนะคะ เราใช้อะไหล่ที่เป็นเรือใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบอีกทีหนึ่งให้มันรัดลงไปใช่ไหม บีบแนวตั้งนี้เลยก็ได้ค่ะ มันก็จะรัดสวยเลยนะคะ ทำง่ายค่ะ ทำสองข้าง เมื่อได้สองข้างแล้ว เราก็จะเอาไปเกี่ยวกับแมสอย่างนี้นะคะ เกี่ยว แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำสายคล้องแมสนะคะ ตัวเรือใบเรามีจำหน่ายนะคะ เรือใบมีลักษณะอย่างนี้นะคะ อะไหล่เรือใบ แล้วก็ตัวคอหมาพลาสติกนะคะ มีจำหน่ายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ